ถ้าไม่มีสติแล้วไม่มีความเพียร ความเพียรขาดสติขาดเมื่อไรความเพียรขาดเมื่อนั้น เราอยากเข้าใจว่าเดินจงกรมหยอกหยอกหรือนั่งสมาธิเป็นหัวตอ อย่างนี้ว่าเป็นผู้มีความเพียร ถ้าไม่มีสติ จะนั่งจนตายก็ไม่เกิดประโยชน์ เดินจงกรมจนขาหักก็ไม่ได้เรื่องได้ราว อยู่กับสติเป็นสำคัญ ถ้าสติติดแนบอยู่กับความเพียรแล้ว อยู่ที่ไหนก็เป็นความเพียรตลอด สตินี้ตั้งได้ ตั้งแต่สมถะธรรมคือความสงบใจ หนีจากสติไม่ได้เลย นี่ได้ในพิจารณาได้ทำมาแล้วจึงได้นำมาสอนทั้งท่านทั้งหลายด้วยความแม่นยำไม่ผิดพลาดไปได้ สตินี้ตั้งให้ดี คำว่าตั้งสติไม่ใช่ว่าตั้งแล้วผิดผิดพลาดพลาดเผลอเผลอเพลเพลใช้ไม่ได้อย่างนั้น ตั้งสติต้องเอาจริงเอาจัง ลงว่าได้ตั้งสติแล้วสตินี้แหละจะเป็นธรรมคุ้มครองจิตใจของเราให้เป็นความสงบ เย็นใจลงไปได้เป็นลำดับลำดา ถ้าขาดสติเมื่อไหร่กิเลสตัณหาจะเข้าแทรกแซง และทำลายกลายเป็นความฟุ้งซ่านรำคาญ ทำความภาคเพียรก็ว่า ได้ หลักได้ฐาน ได้กฎได้เกณฑ์อะไร ถ้าลงสติขาดจากความเพียรแล้วความเพียรไม่เป็นท่า เดินก็ขาด ถ้าขาดความเพียรแล้วก็สักแต่ว่าเดิน นั่งถ้าขาดสติ แล้วก็สักแต่ว่านั่งไม่เกิดประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นการ นั่งเดินยืนเดินนอนด้วยความมีสติ นี้เรียกว่าเป็นผู้มีความเพียรอยู่ตลอดเวลา ความเพียรอยู่ที่สติ ไม่อยู่ที่ไหนนะให้จับสติไว้ให้ดี ถ้าสติไม่เผลอจากใจเมื่อไรเป็นความเพียรอยู่ตลอดอิริยาบถ ไม่ว่ายืนว่าเดินว่านั่งว่านอน เว้นแต่ขณะหลับเท่านั้น สติมีอยู่ตลอดเวลา จะตั้งรากฐานของจิตให้ขึ้นเข้าสู่ความสงบเย็นใจได้เป็นลำดับลำดา จากนั้นก็ จิตแน่นหนามั่นคงเข้าไปก็เป็นสมาธิ สมาธิคือความตั้งมั่นแน่นหนามั่นคง สมถะ คือความสงบเย็นใจ จากนั้นไปก็เป็นสมาธิความแน่นหนามั่นคงของใจ จากความแน่นหนามั่นคงของใจแล้วก็ใช้ทางปัญญา พิจารณาการถอดถอนกิเลส